ชมพู่ อารยาไขข้อสงสัยป้าเจี๊ยบเคยเป็นพี่เลี้ยงสมัยเด็กจริงไหม หากใครที่ติดตามครอบครัวของนางเอกสาวชมพู่ อารยาและลูกๆก็มักจะคุ้นหน้าคุ้นตากับป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงคนเก่งที่คอยดูแลตั้งแต่น้องสายฟ้าน้องพายุมาจนถึงน้องแอบิเกล ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข้อถกเถียงกันว่าป้าเจี๊ยบเคยเป็นพี่เลี้ยงสาวชมพู่ตอนเด็กๆด้วย แต่อีกฝ่ายก็ว่าไม่น่าเป็นไปได้ด้วยอายุของป้าเจี๊ยบดูไม่ได้เยอะขนาดนั้น ล่าสุดชมพู่ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านช่อง ยูทูบ นิตยสารในคลิปเคลียร์ทุกประเด็นห้าเรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับชมพู่ อารยา ซึ่งก็มีตอนหนึ่งที่ได้พูดถึงเรื่องราวของป้าเจี๊ยบด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าความตรรกะแล้วเป็นไปไม่ได้ เพราะป้าเจี๊ยบเกิดก่อนชมแค่สองปีไม่น่าจะเลี้ยงชมได้ ตอนชมเกิดป้าเจี๊ยบก็น่าจะอายุแค่สองขวบ แต่ว่าเรามาเจอกันตั้งแต่ก่อนชมจะแต่งงาน จนแต่งงานมีน้อง ป้าเจี๊ยบก็ช่วยดูแล ดูแลน้องๆ ดูแลแม่ ดูแลทุกคนในบ้านเลย ส่วนคนเข้าใจผิดอาจเป็นเพราะว่าเขาดูแลเรามาก่อน ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน แต่ไม่ใช่พี่เลี้ยงที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก